รายการอีสานทอล์ก วันนี้เรามาพบกับนักพายหน้าใหม่ ตัวเต็งรุ่นเยาว์แต่ใจเก๋า
สวัสดีครับผมเด็กชายนายภูมิคีรีครับ ชื่อเล่นชื่อเหม่งครับ อยู่บ้านหนองตะไก้ครับ อายุ 13 ปีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอนัญญาบุพศิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ
ชื่อฟุกครับ อยู่บ้านอากาศครับ
เคยครับ แข่งมาปีหนึ่งครับ
ยังค่ะ อยากลองหาประสบการณ์ใหม่ค่ะ
2 ปีครับ
ปีแล้วได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ที่ 3ครับ คุ้มวัดศรีพลเมืองครับ เพราะว่าปีก่อนนี่แพ้เขาเจ้า เขาเจ้าแข่งอะไรครับ
ในประเภทใด
ประเภทเยาวชนครับ
เยาวชนจากฝีพายครับ
30ครับ
30ฝีพายเขาอยู่ช่วงไหน
อยู่ทางหลังๆนี่นะครับ
เป็นยังไงอยู่ทางหลัง
เพราะว่ายันมันตำหมูนะ
คู่แข่งที่คิดว่าบ่ธรรมดาแหละ
คุ้มวัดกลางครับ
เป็นยังคุ้มอยู่เป็นยัง
เก่งครับเขาเจ้าความสามัคคีดีครับ แห้งกลายครับ
ปีนี้คิดว่าได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่ 1ครับ
เป็นยังจะคิดว่าได้ที่หนึ่ง
เพราะว่าคุ้มผมนี่มันเป็นคุ้มที่ ฝีมือที่สุดแล้วนี่
ชนะค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าจะชนะ
เข้ารอบทุกปีค่ะ
ในที่หนึ่งเนี่ยครับ
เป็นยังที่คิดว่าได้ที่หนึ่ง
ความสามัคคีครับ ฝากถึงครูบากลางครับ ปีนี้เจอแน่ที่หนึ่งเป็นของผมครับ
เป็นยังก็เพื่อนเป็นยัง
ชื่ออาร์มครับ
เห็นว่าเป็นตัวเต็งเลยอยู่ในทีมนี่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยุติวิทย์เสิร์ชภูครับชื่อเล่นชื่อโตโน่ครับ
กี่ปีครับ
15 ปีครับ
รู้สึกภูมิใจครับ ภูมิใจแบบได้อยู่ทีมตัวเต็งครับ
ซื้อทีมอย่างครับเดี๋ยว
สิริมงคลนาวาครับ
มงคลนาวา
ครับผม
มีความภาคภูมิใจจังไดแน่ที่เขาได้มาอยู่ทีมนี้
ดีใจครับ ความสามัคคีครับ
ปีที่ผ่านมาทีมเขานี่ได้คว้ารางวัลอย่างมากครับ
เพราะว่าแชมป์เยาวชนครับแชมป์เยาวชนกับเงือ12ครับ แต่บ่แม่นสนามอากาศครับผม
พายเรือมาจากปีละ
3 ปีครับ
3 ปีแล้ว
ครับ
อายุจักปีคือโตหน่อย
15ครับ
15 ปีพายตั้งแต่อายุจักปี
ครับ ถ้าจำบ่ผิดป.6 บ่ครับ เพิ่งมาพายอีหลีตอนประมาณม.1 ครับ
เพื่อออกกำลังกายครับ ได้เจอหมู่พวกหลายๆนะครับ
แบบเห็นเขาเจ้าไปพายครับ อยากลองพาย อยากพายคือเขาเจ้าครับ แล้วได้ก็ลงไปซ้อมครับ แลงขึ้นมาแต่ซ้อมก็มาเล่นเวตครับ
ซ้อมครับ ซ้อมเก็บกำลังไปแข่งครับ
ยากอยู่ครับ
ยากครับ
ต้องซ้อมครับ ยกน้ำหนักครับ พวกเวตนะครับ กับดันพื้นนะครับ ได้กำลังครับ
กำลังแข็ง
ครับ แล้วก็แข็งครับ มันสิแข็งครับ
ว่าต้องพายพร้อมกันครับ แบบว่า10คู่ยาวนี่ก็สินับเป็น1 2 3ยาว7 8 9แล้วก็นับเป็น1ครับ จนฮอด10ครับ
แล้วก็หนึ่งไม่ไปแล้วก็สองไม่เป็นคู่ไหมครับ เป็นใบก็หนึ่งสองสามนี่ครับ
อยากให้มาลองเบิ่งครับ ว่าการซ้อมเรือมันเป็นจั่งใด ว่ามันเมื่อยบ่ครับ
อยากให้มาลองเบิ่งครับ ว่ามันเมื่อยหรือบ่เมื่อยครับ ผู้สาวครับ ฝากเชียร์ทีมเรือสิริมงคลนาวานี่ด้วยครับ โสดครับ
ชาวอากาศอำนวยครับ มาช่วยเชียร์ทีมสิริมงคลนาวาและกับผมนะครับ เพื่อนร่วมทีมครับ ปีนี้ต้องได้แชมป์แน่นอนครับ
แนะนำตัวนะครับ ชื่อหยังอยู่บ้านใดอยู่ทีมใด
ชื่อเล่นชื่อคิวครับ
คิว
ครับ ชื่อจริงกฤษณะ นามสกุลกะทัด
อายุจักปีครับ
14ครับ
14 ปี ปีนี้แข่งปีแรก
ครับ
แข่งปีแรกเลย
ชื่อเมครับ
ชื่อแท้
อนุวัฒน์ โตนุ่นครับ
อยู่บ้านไหนครับ
นาดอกไม้ครับผม
ปีนี้แข่งปีแรกบ่
ปีแรกครับ ผมสกะลงสนามปีนี้ปีแรกครับ
อยากลองพายเบิ่งครับว่ามันจะเป็นจั่งใด เห็นเขาพายหลายคน ก็เลยอยากลองมาพาย แบบมันได้ออกกำลังกายไปนำครับ
อั่นใจผมมักครับ มันเป็นนำจิตใจผมมักครับ เห็นเขาเจ้าพายผมโลดอยากคิดว่าผมอยากเป็นแชมป์เป็นหยังคือเขาเจ้าครับ ผมเลยอยากพายครับ
ช่วยให้วัยรุ่นบ่ติดยาเสพติด
ข้อดีก็เราก็สิได้ออกกำลังกายไปในตัวนำครับ แล้วก็ฟังโค้ชเว้าโค้ชหยังก็ฟังเพิ่นไปครับ ครับ มีระเบียบวินัยครับ เว้าแล้วก็ฟังเพิ่นนำครับ ก็อยากบอกว่าก็มาลองเบิ่งครับ มันก็ดีอยู่ครับมาพายเรือครับ
อยากให้เขามาพายอยู่ครับ ให้เขาออกจากยาเสพติด พวกที่ติดยาครับ ให้มาพายเรือ
บอกผู้สาวทางใกล้ทางไกลมา ช่วยมาเชียร์ทีมวัดจอมแจ้งด้วยครับผม
การที่จะเริ่มต้นมาเป็นฝีพายก็คือหนึ่งง่าย ๆเลย คืออันดับแรกนี่คือเรื่องห่างไกลยาเสพติดนี่มาอยู่แล้วนะครับ ตัวแรกนี่ต้องเตรียมตัวก็คือหนึ่งต้องมาด้วยใจก่อน ใจต้องรักก่อนที่ผมจะมาเป็นโค้ชทีแรกนะผมก็ เริ่มจากการเป็นฝีพายไทยบ้าน ไปพายกินเงินรางวัล แต่ก่อนนั้นเงินรางวัลจะสูง บางสนามแบ่งกันได้คนละ100บ้าง200บ้าง ทีนี้เราเริ่มขยับขยับพอขยับขึ้นมาปุ๊บขยับขึ้นมา เป็นฝีพายรับจ้างฝีพายรับจ้างเริ่มจากใบละ300ใบละ500แต่ก่อนอยู่อีสานเรานะประมาณ 7-8 ปีก่อนนี่ใบละ500นี่ถือว่าสูงแล้วใบละ500ใบละ1,000แล้วก็ได้เงินรางวัลมาก็มาเพิ่มเข้าไปอีก
สวัสดีค่ะ เออ นางรัตนาเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านอากาศค่ะอำเภออากาศอำนวยคุ้มวัดไตรภูมิหมู่4ค่ะ เขาเป็นผีพาย อยู่มันสามนะ30ตั้งแต่ลูกนั้นอยู่หน้าท้อง2 เดือน ลงพายเรือ
ครับผม นายสันติอินิสิตครับ เป็นตัวแทนหรือโค้ชของทีมเรือคุมไตครับ วัดไตรภูมิครับ เสน่ห์ของการแข่งเรือระยะเรือยาวนี้ มัน ซักจูงลูกหลานนี่แหละครับ เข้ามาพายครับ เยาวชนหน้าใหม่ก็มาคนที่ไปเหตุงานไกลแต่กลับมาคือก็เอาบุญบ้านสมบุญบ้านนี่แหละครับ
สำหรับผมนะสำหรับผมเนี่ยก็คือถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ ยังเล็กแล้วว่าไทยบ้านอากาศชาวอำเภออากาศของเรานี่ก็คือบุญเดือน10ประจำปีต้องแข่งเรือนะ
มันเป็นประเพณีของบ้านอากาศ บ้านนี้เรา แต่ละลำนี่เพื่อต้องหาผีพาย30 40 50คน ลงเรือก็มีรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
มัน แค่กิจกรรมชุมชนครับ ยังบ่ถึงขั้นอาชีพครับ แต่ว่าผีพายนี่ก็มี ที่ซ้อมอยู่อากาศนี่ครับ ไปแข่งขันในมืออาชีพครับ ไปทางภาคกลางก็มีครับ
ค่ะข้าเจ้าจ้างมาทางอื่นเฮาก็บ่ฮู้จักว่าเพื่อนน่ะพายแนวใดแต่ว่าที่ณวัด ที่ณบ้านเฮานี่ที่เมื่อเพื่อนมาพายจังซี่บ่ย้าน สู้ได้
ผมได้เห็นน้องๆที่ว่าที่ไม่ใช่แบบน้องๆหรือพี่ๆลุงป้าน้าอาที่ผมสอนออกไปแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดออกไปนะเห็นเขาพายดีพายสนุกเราก็มีความสุขแล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำใจนักกีฬา ผลแพ้ชนะ เราจะแพ้หรือชนะเราก็ปรบมือให้กัน
พายเรือนี่มันม่วนมันคักเด้ครับ แล้วก็ ถ้าเยาวชนมานี่มันก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งอื่นครับ สิ่งนี้ออกกำลังกายได้มีแฮง ครับ แล้วก็ ถ้าสนใจก็ มาหาแล้วครับ เปิดกว้างรับสมัครได้ตลอดครับ คุ้มวัดแต่ละคุ้มวัดบ่แม่นคุ้มใต้นะครับ คุ้มอื่นเขาก็รับเบิดครับ ขอแค่มีใจครับ มาหาเพื่อนเพื่อนว่าโอ้ยข่อยอยากพายเรือนี่เพื่อนรับเบิดครับ ถ้าเป็นเยาวชน คนของจังหวัดสกลนครนี่
อันนี้ ในการ อะไรเงือกไผ่นี่เพิ่นว่ามีมาตั้งแต่ บรรพบุรุษแล้วครับตั้งแต่มาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่หิมน้ำยามอันนี้
ในเขตอำเภออากาศเขตเมืองอากาศนี้มันเป็นที่ลุ่มน้ำ ในสมัยแต่ก่อนนั้นเขาก็จะนับถือผีน้ำกัน บอกว่าส่งถึงเวลาแล้วให้กลับไปสู่ที่อยู่ของตนเองซะ เพราะว่าถ้าหากว่าปีใดที่เราไม่ส่งผีเงือกไปลูกหลานเราที่อยู่ ในเมืองอากาศนี้จะตกน้ำตายจมน้ำตายอยู่เรื่อยๆจึงมีประเพณีส่งผีเงือกผีงู
สำหรับตัวผมเนี่ยสำหรับตัวผมนี่ซึ่ง เกิดมาเป็นไทโย้ยเป็นก้อนไทโย้ย ช่วงยังน้อยก็ผู้ใดล้อเลียนว่าเป็นโย้ยก็เกิดความอยากอับอายคือด้อยคือเป็นคนบ้านนอกคนไร้การศึกษาอยู่